ขออนุญาตสลับ ขออนุญาตสลับ ทดสอบทดสอบ test test โอเค เอามาละ ขอดูอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอเช็คเสียงเช็คไมค์สักครู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทดสอบ ทดสอบ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกท่านครับ ก็วันนี้ครับ มาในหัวข้อของไฟ Spotlight นะครับ เป็นไฟ Spotlight อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เอาไว้ใช้งานกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Spotlight ที่เป็นชิป SMD นะครับ เรียกว่าเป็นชิป เป็นงานไต้หวันเกรดนะครับ ตัวนี้เป็นงานไต้หวันเกรดก็คือ จะเป็นงานที่คุณภาพนะครับดีขึ้นมาอีกนะครับ ก็ดูจากลักษณะของเจ้าตัว Spotlight นะครับนี่นะฮะโดยปกตินะครับ โดยปกติเราจะเห็น Spotlight ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ ก็จะเอาไปส่องตามตึกตามอาคารหรือตามสนามตาม พื้นหญ้าหรือจะเป็นแบบ ส่องตามป้ายอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ แต่เรามี Spotlight อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับที่ ผลิตออกมานะครับ ที่ทำออกมาเพื่อใช้งานนะครับ ในการส่องแบบสปอตแบบเฉพาะจุดนะครับ ก็คือส่องแบบ เป็นแสงพุ่งนั่นเองนะครับ เป็นแสงพุ่งแล้วก็ โฟกัสเน้นโฟกัสชิ้นงานนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Spotlight ที่เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ เป็นชิป SMD นะครับ เป็น ชิปไต้หวันนะครับ เป็นชิปไต้หวัน เป็นงานไต้หวันเกตนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะมีตั้งแต่ 6 วัตต์ 9 วัตต์นะครับ 6 วัตต์ 9 วัตต์ 12 วัตต์ 6 วัตต์ 9 วัตต์ 12 วัตต์ 18 วัตต์ 24 วัตต์ 36 วัตต์ แล้วก็ 48 วัตต์นะครับ ตัวใหญ่นะครับ 48 วัตต์ก็จะตัวใหญ่มาเริ่มเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น 18 วัตต์นะครับ รุ่น 18 วัตต์ของเราก็จะมีสี warm สีขาว แล้วก็สี RGB ด้วยกันนะครับ ลักษณะงานนะครับ ลักษณะงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือ เขาจะ การติดตั้งเนี่ยจะสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบ ตั้งขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือจะแขวนลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้หลายหลายแบบนะครับ แขวนลงแบบนี้ก็ได้ ก็คือสามารถที่จะส่องแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็น Spotlight สารพัดประโยชน์เลยนะครับ ก็คือเอาไปจัดบูธจัดอีเวนต์ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปส่อง ที่ ตึกที่อาคารนะครับ ส่องเสา ส่องตึก ส่องอาคาร ส่องผนัง ส่องกำแพง ทำเป็นไฟที่เป็นไฟสปอตส่องที่ผนังอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงพุ่งนะครับ ก็จะเหมาะกับการเอาไปติดตั้งนะครับ งานประเภทนี้นะครับ ซึ่ง จะไม่เหมาะกับงานประเภทที่เป็นงาน ต้องการส่องสว่างที่มุมกระจายกว้างๆนะครับ ถ้ามุมกระจายกว้างๆก็จะเป็นงานประเภทนี้ แต่ว่าถ้าเราจะเน้นส่องชิ้นงานนะครับส่องชิ้นงานแล้วก็ เน้นโฟกัสนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับ ก็อย่างเช่นเราเอาไปส่อง องค์พระอย่างเงี้ยนะครับ ส่องพระพุทธรูปนะครับ หรือจะเป็นส่องเทวรูปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นส่องเจดีย์ส่องโบสถ์ก็ใช้ได้ ก็จะใช้เป็นกำลังวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะมีสูงสุดก็จะเป็น 48 วัตต์นะครับ 48 วัตต์ ตัวนี้จะเป็น 18 วัตต์นะครับ ลักษณะงานก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะที่เห็นนะครับ ตัวงานจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัว ชิปไฟ ตัวชิปไฟจะเป็นแบบชิป SMD ลักษณะก็จะเหมือนกับไฟพุ่ง มันจะพุ่งเหมือนกับไฟรถนะครับ มันจะพุ่งเป็นลำ ตัวนี้ลักษณะเหมือนไฟรถ เหมือนไฟรถบรรทุกเลยนะครับ ลักษณะก็จะพุ่งเป็นลำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี เลนนะครับในการส่องนะครับ ดูแล้วก็จะคล้ายๆกับไฟใต้น้ำไฟน้ำพุนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไฟที่ใช้ บน ด้านบนนะครับ ใช้ด้านบน ตัวนี้เป็น IP65 นะครับ IP65 18 วัตต์ เป็นชิป SMD นะครับ SMD เลย voltage 220 โวลต์ ก็คือเป็นไฟบ้าน 220 โวลต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว ลักษณะงานก็จะเป็น body อลูมิเนียม แล้วก็จะมีสายนะครับ มีสายไฟ ยื่นออกมาให้ด้านหลังนะครับ ลักษณะนี้ ตัวด้านหลังนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเป็น driver ของโคมไฟนะครับ ส่วนเม็ดไฟก็อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานที่ใช้ด้านบนนะครับ ด้านบนจะไม่ใช่งาน ที่ใช้ในน้ำนะครับ ถ้างานใช้ในน้ำก็จะเป็น IP68 นะครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะก็จะเป็น body stainless แต่ตัวนี้จะเป็น body อลูมิเนียมครับ ก็คือใช้บนบกนะครับ สายไฟก็ยื่นออกมาให้ 20 เซนนะครับ แล้วก็จะมี line neutral และก็ ground นะครับ ลายก็จะเป็นสีน้ำตาล neutral สีฟ้านะครับ neutral สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่แหละครับ แล้วก็สายกาวก็จะเป็นสีเขียวเขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลือง นะครับ ก็เอาไปต่อกับไฟบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดู แสงสว่างกันหน่อยนะครับ แล้วก็ จะมีขาวมี warm แล้วก็ RGB นะครับ ตัว RGB นะครับจะเป็น สีที่เป็นสีสลับ RGB ก็คือ Red Green Blue นั่นเองนะครับ จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียวนะครับ เป็นแม่สีหลัก แล้วก็จะมี สีอื่นๆนะครับที่รองลงมานะครับ อันนี้เราสามารถกดได้นะครับมากกว่า 12 นะครับ 12 สี 12 13 4 15 15 สีนะครับ ผสมกันออกมาแล้วได้ 15 สีนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ step นะครับ มี กระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ แล้วก็มี smooth แล้วก็ปรับเป็นสีขาวได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นไฟบ้านนะ เป็นไฟบ้าน220 โวลต์นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเป็นแสงขาวนะครับ เดี๋ยวลองแสงขาวให้ดูก่อน ตัวนี้จะเป็น Spotlight จะมีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่น กำลังวัตต์ก็มีตั้งแต่ 6 วัตต์นะครับ ไปจนถึง 48 วัตต์นะครับ 6 วัตต์ถึง 48 วัตต์ ตัวนี้จะเป็น RGB เดี๋ยวตั้งให้ดู RGB นี่ RGB RGB ก็จะเป็น Red Green Blue Red Green Blue นะครับ ก็เดี๋ยวใช้รีโมทนะครับ กดปิด ขอดูฐานรีโมทสักครู่ครับ โอเค โอเคครับติดละ ออน กระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ ก็ปรับได้อันนี้เป็นกระพริบเร็ว สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 18 วัตต์นะครับ ลักษณะของ ลำแสงนะครับ จะเป็น ลำแสงที่พุ่งนะครับ พุ่งเหมือนกับไฟสระน้ำนะครับ หลักการเดียวกันเลยครับ เหมือนไฟสระน้ำนะครับ นี่ โอเค จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะฮะ อันนี้สีแดง ตัวนี้จะเป็น RGB แบบ 1 in 1 นะครับ มันจะมี RGB แบบ 3 in 1 กับ 1 in 1 ถ้า 1 in 1 ก็คือ เม็ด LED 1 เม็ดจะเป็น 1 สีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน มี 3 แบบอยู่ด้วยกัน นะครับ อันนี้จะเป็น 18 วัตต์ 18 วัตต์ก็จะแบ่งเป็นสีแดง 6 เม็ด สีเขียว 6 เม็ด สีน้ำเงิน 6 เม็ดนะครับเขาจะแบ่งสลับ การโชว์ค่าสีก็จะสลับกัน แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่เป็นชิป LED แบบ 3 in 1 ก็คือ 1 เม็ด LED จะมี 3 สีด้วยกัน ก็จะมีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินใน 1 เม็ด อันนั้นก็คือ 3 in 1 นะครับ เวลาเปิดเนี่ยไฟมันจะติด พร้อมกันทุกดวงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ 1 in 1 ไฟจะสลับกันติดนะครับ ไฟจะสลับกันติดนะครับ นี่ เป็นเขียวนะครับ สังเกตว่าเขียวมันก็จะขึ้นเฉพาะเขียวนะครับ อันนี้น้ำเงินนะครับ น้ำเงินก็จะโชว์เฉพาะสีน้ำเงินนะครับนี่นะ จะสลับตำแหน่งกันนะครับ อันนี้พอเรากดสีอื่นๆดูนะครับ นี่ อันนี้ออกเป็นส้มๆนะครับ แล้วก็ เป็นเขียวอ่อน เขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้จะออกเป็นม่วงๆนะครับ ออกเป็นสีม่วงๆ อันนี้ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองให้ดู มุมกระทบนะครับ ว่าเขา จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ ก็ ให้ดูตรงนี้กัน อันนี้มุม นี่นะครับ ก็ เอาเป็น ตัวกระดาษ อันนี้ก็ได้ครับให้ดู ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นสเต็ปดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นขาวถ้าแสงขาวนี่ก็คือ เม็ดสีทั้งหมดเนี่ยเขาจะโชว์พร้อมกันก็คือจะติดพร้อมกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสีสลับนะครับสีสลับขออภัยนะครับ อันนี้ผมให้ดูสีที่มันกระทบตรงนี้นะครับจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับ ถ้าดูที่ หน้าปัดโคมไฟมันจะแยก ไม่ค่อยออกนะครับต้องดู สีที่ตกกระทบโคมนะครับก็จะรู้ว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ นี่นะ ก็หลักๆแล้วก็ได้อยู่ประมาณ15สีนะครับ15สี นะครับ นี่เราก็ปรับไปเรื่อยๆได้นะครับนี่ฮะ โอเค อันนี้ม่วงครับออกม่วงออกฟ้าๆนะครับ ออกเหลืองนะครับ แล้วก็ม่วงอ่อนนะครับแล้วก็ไอซ์บลูนะครับ จริงๆก็ได้หลากหลายเลยนะเมื่อกี้อันนี้ออกม่วงๆนะครับ ก็สีก็จะไล่เฉดกันนะครับเป็นโทนเดียวกันนะครับ แม่สีหลักก็จะมี3สีมีเขียวแดงน้ำเงินนะครับ อันนี้สมูท โอเคเดี๋ยวลองดูสีอื่นบ้างนะครับลองปิดนะครับ ตอนนี้ RGB ลอง เดี๋ยวลองดูตัวอื่น ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสี warm ถ้าเป็นสีเดียวนะครับ ไฟก็จะค่อนข้างสว่างนะครับถ้าเป็นสีเดียวไฟจะค่อนข้างสว่างก็คือจะสว่างกว่าสีที่เป็น RGB นั่นเองเพราะว่า RGB เนี่ยเขาจะแบ่ง เป็นเม็ดสีในการโชว์ ก็คือจะแบ่งเป็น666นะครับอันตัว18วัตต์แต่อันนี้คือตัว18วัตต์ก็จะมี18เม็ดไฟก็จะขึ้นทั้งหมดเลยพร้อมกัน18 LED นะครับ ไฟก็จะค่อนข้างส่อง นะครับส่องพุ่งไกลนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับการส่องสว่างส่องชิ้นงานนะครับส่องชิ้นงานส่องโฟกัสไปที่ชิ้นงานนะครับตัวไฟจะเป็นแสงพุ่งก็คือเป็นไฟที่ส่องต้นไม้นั่นเองนะครับส่องต้นไม้ประดับตาม พุ่มไม้นะครับ ตามแบบตามสวนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะดีไซน์ สวยนะครับ ดีไซน์สวยก็จะช่วยให้ บรรยากาศสวนของท่านนะครับ ดูสวยงาม แล้วก็ตัวไฟก็จะเป็นทรงกลมกระทัดรัดนะครับ เอาไปซ่อนไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับ แล้วก็การติดตั้งเนี่ยติดตั้งหลายรูปแบบจะตะแคงก็ได้นะครับ ตะแคงติดลักษณะอย่างนี้ก็ได้ หรือจะแขวนลงมาแบบนี้ก็ได้ หรือจะตั้งขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งขึ้นก็ได้ จะใส่ขานะครับ ใส่ขาแล้วก็ ห้อยลง งุ้มลงมาลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปส่อง ป้ายนะครับ ส่องป้ายลักษณะ ตั้งขึ้นแบบ หงายขึ้นแบบนี้ก็ได้ ก็คือติดได้ทุกแบบทุกรูปแบบเลยนะครับ ติดได้หลายหลายลักษณะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแสง warm นะครับ สี warm นะครับนี่นะ ไฟก็ค่อนข้างสว่างนะ สว่างเพราะว่ามันจะเป็นแสงพุ่งนะครับ ตัวนี้ 18 วัตต์ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู สีขาวด้วยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ แสงขาวก็จะออกลักษณะเหมือนแสงนีออนนะครับ ตัวนี้ค่า K อยู่ที่ 6,000K นะครับ ค่า K อยู่ที่ 6,000K นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแสง warm นะครับ แสง warm ค่า K ก็อยู่ที่ 3,000K นะครับ แล้วก็ RGB นี่ก็จะมีเป็น RGB แบบ one in one นะครับ ก็ 1 เม็ดนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวนะครับ อันนี้ลักษณะของตัวสีขาวนะครับ ตัวไฟนะครับจะเป็นไฟพุ่งนะครับ มุมเขาค่อนข้างแคบนะครับ มุมค่อนข้างแคบ อยู่ประมาณ จริงๆก็อยู่ประมาณ 30 องศาได้ 30 องศาถึง 45 องศาได้นะครับ ลักษณะของการส่องสว่างนะครับ ก็มุมค่อนข้างแคบนะครับ ก็จะเหมาะกับการไปติดตั้งนะครับ ชิ้นงานนะครับ หรือว่าเอาไปส่อง ตามต้นไม้ส่องตามพุ่มไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่อง ตามตึกตามอาคารนะครับ มันจะ สมมติว่าเราไม่อยากส่องแบบ สาดไปทั้งผนังเงี้ยเราอยากให้ ส่องตามเสานะครับ ตามเสาของตึกเนี่ยอยากโชว์อยากเน้น เราก็ใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ได้ก็ระยะส่องก็ไกลครับ ระยะส่องไกลนะฮะตัวนี้ก็ส่องได้ ถึงชั้น 4 ชั้น 5 เลยนะครับตัว 18 วัตต์ แต่ถ้าเกิดว่าตึกเราแบบสูงมากๆนะครับ ก็จะมีรุ่นที่สว่างๆก็จะเป็นตัวไซส์ 36 วัตต์ ไซส์ 48 วัตต์ครับ ไซส์ใหญ่ๆขึ้นนะครับ ก็จะ ใช้เป็นรุ่นนั้นได้นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ มีขาว มี warm แล้วก็มีสีสลับ สีสลับก็จะเป็น RGB นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง ต่อด้วยกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบไปพร้อมกันดู ตัวนี้ต้องต่อ น้ำเงิน ลองดู ติดไหมโอเคติดนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เพิ่มทั้ง3ตัวแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทั้ง3ตัวเลย จะได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ สักครู่นะครับ ตัวหลัก โอเค ตัวนี้ก็เป็นอีกไอเดียนะครับในการนำไปใช้งานนะครับ ก็ท่านใดที่กำลังหาไฟแต่งสวนนะครับ ไฟแต่งร้านนะครับ ตกแต่งต้นไม้ ตกแต่งพุ่มไม้นะครับ หรือจะเป็นส่องป้ายหน้าร้านก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงพุ่งนะครับ เน้นเป็นแสงพุ่งนะครับ ไฟก็จะพุ่งเป็นลำนะครับ พุ่งเป็นลำ เดี๋ยวเรียงให้ดูทั้ง3ตัวนะครับ นี่โอเค เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ โอเค โอ้ ค่อนข้างจ้านะครับ มองเห็นหรือเปล่า ผมขอดูใน กล้องนิดนึง สีขาว อันนี้ หันไปทางนี้ อันนี้ขาวมาทางนี้ นี่ RGB RGB อยู่นี่ นี่ โอเคได้ละได้ละ ไม่บังนะครับ โอเค โอเคครับอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค เห็นละ นี่ครับ ก็ลักษณะนะครับ ก็จะเป็น เนี่ย ตัวนี้จะเป็นขาวตัวนี้เป็น warm อันนี้เป็นขาว อันนี้เป็นสลับสี RGB ก็ หลักๆนะครับหลักๆที่ใช้กันนะครับก็จะเป็นสี warm นะครับสี warm ก็จะเอาไปย้อมตึกย้อมอาคารนะครับที่เป็นอาคารสูงๆนะครับเราเอาไปติดเสาให้ไฟส่องเฉพาะเสานะครับจะส่วนใหญ่แล้วก็จะติด ส่องจากด้านบนลงมานะครับด้านบนของตัวตึกนะครับ ส่องลงมาข้างล่างนะครับเวลามองไกลๆก็จะเห็น เป็นรูปอาคารนะครับเอาไปใช้ร่วมกันกับ wall washer แล้วก็บางทีอาจจะใช้เป็น neon flex นะครับในการเดินเป็นเส้นให้เห็นขอบ นะครับตัวนี้ก็จะเอาไปเสริมกันช่วยได้แล้วก็ตัว RGB นะครับ RGB ตัวนี้นะครับก็เอาไปส่องตามพุ่มไม้นะครับส่องตามพุ่มไม้ส่องตามต้นไม้หรือจะเอาไปส่อง backdrop ส่อง เอาไปจัดงานอีเวนต์อย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะนะครับเหมาะมากๆนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะครับภายในอาคารแล้วก็นอกอาคารนะครับ เอาไปส่องเวทีได้ไหมได้นะครับส่องเวทีได้นะครับตัวนี้ ก็จะเน้นเป็นไฟพุ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกับไฟพานั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะใช้แทนกันได้นะครับแล้วก็ถ้าตัวแสงขาวก็แน่นอนครับแสงขาวนี่ก็ จะ ค่อนข้างใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับใช้ได้หลากหลายสถานที่หลายรูปแบบนะครับ ทั้ง3สีก็จะเป็นสีหลักๆที่เราใช้กันนะครับใช้ในบ้านเรานะครับ มีขาวมี warm มี RGB นะครับแต่ไซส์เนี่ยจะมีไซส์ตั้งแต่ 6 วัตต์นะครับขนาดเล็ก 6 วัตต์ก็จะเป็นเม็ดไฟ 6 เม็ด LED เนี่ยเม็ดแบบเนี้ยก็จะเป็น 6 เม็ด ตัวโคมก็จะเล็กลงนะครับแล้วก็จะมี 9 วัตต์ แล้วก็มี 12 วัตต์ 18 วัตต์นะครับ18 วัตต์ก็จะเป็นตัวนี้ทรงนี้เลยนะครับลักษณะไฟก็ 18 ดวง แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น 24 วัตต์นะครับ24 วัตต์ไฟก็จะ24 LED นะครับโคมก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเป็น 36 นะครับแล้วก็จะเป็น 48 วัตต์ 48 วัตต์ก็จะเป็นโคมใหญ่เลยนะครับหน้าโคมก็ กว้างขนาดนี้เลยนะครับประมาณ 30-40 เซนได้นะครับก็เหมาะสำหรับการส่อง ที่มันต้องการแสงพุ่งนะครับพุ่งไกลๆแต่มุมกระจายแสงเขาจะไม่ได้กว้างเท่ากับตัว Spotlight ที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ Spotlight ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมุมกระจายก็จะอยู่ 120 องศานะครับแน่นอนตัวนี้มุมกระจายอยู่ที่ 30-45 องศาซึ่งเขาจะเหมาะกับการส่อง แบบ พุ่งส่องพุ่งส่องโฟกัสส่อง spot นะครับสังเกตลักษณะแบบนี้จะเหมือนกับไฟรถนะเหมือนไฟรถบรรทุกเลยนะครับเหมือนไฟหน้ารถไฟรถบรรทุกที่เขาเอาไปติดเสริมจากไฟหน้านะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งไฟก็จะเป็นแสงพุ่งนะครับพุ่งไปไกลเหมือนไฟหน้ารถนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ การเอาไปใช้งานก็อย่างที่บอกครับเอาไปส่องต้นไม้ส่องพุ่มไม้ประดับตกแต่งตามสถานที่ต่างๆเอาไปจัดอีเวนต์หรือเอาไปส่องตึกครับก็จะเหมาะอย่างยิ่งในการส่องตึกสูงๆนะครับ การใช้ก็จะเหมือนกันกับตัว wall washer ที่เป็นแท่งนะครับที่เป็นแท่งละ1 เมตรนะครับที่เอาไปย้อมตึกย้อมผนังย้อมฉากตัวนี้ก็จะเอาไปย้อมเสานะครับไปส่องเสานั่นเองนะครับก็มีหลายรุ่นแบบหลายรุ่นหลายรูปแบบนะครับ อยากได้ รุ่นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาได้ที่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook หรือจะแอดไลน์ร้านก็ได้ครับที่ Line @ledmaster นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้ครับอยากได้ไฟไปติดตั้งนะครับรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นไฟสนามฟุตบอลนะครับหรือจะเป็นสินค้าตัวอื่นๆในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์หรือจะเป็น ตัวโซลาร์เซลล์นะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับโอเควันนี้ก็ เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูสดแล้วก็ดูย้อนหลังกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้พี่กมลลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ